สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ คุณผู้ชมทุกท่านครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปข่าวนี้ด้วยครับขออย่าตื่นกลัวหรือหวาดวิตกกับเนื้อหาในคลิปข่าวนี้ผมจำเป็นต้องนำผลการตรวจสอบและการวิเคราะห์ล่าสุดของทางผู้เชี่ยวชาญด้านสภาพภูมิอากาศโลกนำมารายงานให้คุณผู้ชมทราบเพื่อเป็นประโยชน์ในการรับรู้ถึงสิ่งสำคัญที่กำลังเกิดขึ้นบนโลกซึ่งต่อไปสิ่งนั้นจะเกิดผลกระทบกับเรา แต่ก่อนที่จะติดตามข่าวสารสำคัญนั้นไปดูข่าวภัยพิบัติต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงนี้กันก่อนครับมีหลายข่าวที่น่าสนใจมากโดยเฉพาะข่าวภัยพิบัติจากน้ำท่วมนั้นคือประเด็นสำคัญที่เกี่ยวโยงกับการวิเคราะห์ของผู้เชี่ยวชาญครับ ตามที่ทราบแล้วว่าในช่วงนี้หลายพื้นที่ของรัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐได้เกิดไฟป่าขนาดใหญ่ขึ้นอีกครั้งโดยไฟป่าได้ลุกลามไหม้อย่างรุนแรงและขยายตัวอย่างรวดเร็วที่ในแต่ละวันไฟได้เผาผลาญพื้นที่เพิ่มขึ้นมากกว่าวันละ10,000 ไร่ ซึ่งในขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่ป้องกันอัคคีภัยของสหรัฐกำลังระดมกำลังเร่งเข้าควบคุมไฟเพื่อไม่ให้ไฟป่ากลายเป็นวิกฤตไฟป่าครั้งใหญ่ ส่วนทางออสเตรเลียนั้นในขณะนี้ยังไม่สามารถควบคุมไฟป่าที่ลุกไหม้บนเกาะเฟรเซอร์ได้เพราะมีอุปสรรคหลายอย่างทั้งลมกรรโชกแรงกลุ่มควันไฟที่หนาทึบทำให้ทัศนวิสัยในการเข้าดับไฟเป็นไปด้วยความยากลำบากโดยเฉพาะบนเกาะเฟรเซอร์เป็นป่าอันสมบูรณ์ที่เป็นผืนป่าแน่นขนัดจึงไม่สามารถส่งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงบนภาคพื้นดินเข้าไปดับไฟได้อย่างเต็มที่แต่ทางเจ้าหน้าที่ของออสเตรเลียก็พยายามอย่างที่สุดเพื่อหยุดยั้งไฟบนเกาะเฟรเซอร์ที่เป็นมรดกโลกให้สำเร็จ และตามที่ทราบแล้วว่าหลายพื้นที่ทางภาคใต้ของไทยเราเพิ่งเผชิญกับเหตุการณ์น้ำท่วมหนักที่เป็นแบบวิกฤตน้ำท่วมฉับพลันและน้ำไหลหลากอย่างรุนแรงจึงสร้างความเสียหายอย่างมากมายและสร้างความเดือดร้อนกับประชาชนในหลายจังหวัดทางภาคใต้ของเรา ในเวลาใกล้เคียงกันที่อินโดนีเซียก็เผชิญกับพายุฝนอันรุนแรงและเกิดน้ำท่วมหนักในหลายพื้นที่โดยเฉพาะที่เมืองเมดานบนเกาะสุมาตราได้รับผลกระทบหนักที่สุด และที่ซ้ำร้ายไปกว่านั้นคือฝนที่ตกหนักครอบคลุมไปถึงเขตภูเขาที่ภูเขาไฟตั้งอยู่และกำลังปะทุอย่างรุนแรงทำให้น้ำที่ไหลหลากลงมาจากภูเขากลายเป็นน้ำโคลนร้อนที่ไหลบ่าปะปนมากับลาวาของภูเขาไฟไหลหลากลงมาสู่พื้นล่างเข้าใกล้เขตที่ผู้คนพักอาศัยจึงสร้างความตื่นตระหนกกับผู้คนที่อยู่รายรอบภูเขาไฟ โชคดีที่สายน้ำของโคลนร้อนนั้นไม่ได้ไหลผ่านเขตชุมชน นอกจากเหตุการณ์ภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นแบบไม่คาดคิดกับอินโดนีเซียแล้วที่ซาอุดิอาระเบียก็เกิดฝนตกหนักในแบบที่ว่าเปลี่ยนผืนทะเลทรายให้กลายเป็นทะเลสาบในช่วงเวลาเพียงสั้นๆและทำให้เกิดน้ำท่วมหนักในเมืองอันไนลียาของซาอุดิอาระเบียด้วย ที่บางจุดน้ำท่วมสูงถึง7ฟุต ในเวลาไล่เลี่ยกันอีกพื้นที่หนึ่งในทะเลทรายบริเวณเขตซากากาทางตอนเหนือของซาอุดิอาระเบียได้เกิดพายุทอร์นาโดขึ้นอย่างน่ากลัว ซึ่งมีโอกาสน้อยมากที่พายุทอร์นาโดจะก่อตัวขึ้นในภูมิภาคตะวันออกกลางแต่มาถึงเวลานี้ที่สภาพอากาศแปรปรวนหนักสิ่งที่ยากจะเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นได้ ในช่วงนี้พื้นที่ทางตอนบนของซาอุดิอาระเบียได้เกิดพายุหิมะและพายุลูกเห็บตกลงมาครอบคลุมในหลายพื้นที่จนทำให้ผืนทะเลทรายกลายเป็นผืนเกล็ดน้ำแข็งของลูกเห็บที่ลูกเห็บบางจุดตกลงมาทับถมกันหนาเกือบ1ฟุต ส่วนทางตอนใต้ของอิหร่านก็ได้เกิดฝนตกหนักที่น้ำฝนนั้นมีปริมาณอันมหาศาลรวมทั้งหิมะและลูกเห็บที่ละลายตัวจากทางตอนบนได้ไหลลงมารวมตัวกับน้ำฝนจึงทำให้เกิดน้ำท่วมหนักในหลายเมืองของอิหร่านทั้งที่ฟาร์บรุเช่และคูเซสถานที่ทำให้บ้านเรือนประชาชนและทรัพย์สินสิ่งปลูกสร้างเกิดความเสียหายอย่างมากมาย ทั้งยังทำให้ถนนสายหลักในหลายเมืองต้องปิดตัวลง นี่คือภาพอีกพื้นที่หนึ่งของอิหร่านที่เกิดน้ำท่วมหนักเช่นกันคือที่เมืองบาลัสจัน อีกที่หนึ่งในตะวันออกกลางที่เกิดน้ำท่วมหนักด้วยโดยเกิดขึ้นในเวลาไล่เลี่ยกับที่ซาอุดิอาระเบียและอิหร่านคือที่เลบานอน ไม่เพียงแถบเอเชียกับตะวันออกกลางเท่านั้นที่เผชิญกับพายุฝนอันรุนแรงในช่วงนี้ประเทศทางแถบยุโรปก็เผชิญกับภัยธรรมชาตินั้นด้วยเช่นที่อิตาลีที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุด คือทั้งพายุฝนและพายุหิมะได้ตกหนักติดต่อกันหลายวันจนพื้นที่ในหลายเมืองทางตอนเหนือของอิตาลีต้องจมอยู่ใต้น้ำซึ่งถือว่าเป็นภัยพิบัติครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งในรอบปีนี้ที่เกิดขึ้นในอิตาลี คุณผู้ชมครับผมพยายามรวบรวมข่าวภัยพิบัติอันรุนแรงที่เกิดขึ้นในช่วงนี้มาให้คุณผู้ชมได้ชมกันอย่างครบถ้วนโดยเฉพาะเหตุการณ์น้ำท่วมหนัก เพื่อเราจะได้เห็นกันชัดๆว่าเมื่อเกิดวิกฤตน้ำท่วมอย่างรุนแรงขึ้นนั้นเป็นหายนะที่ยิ่งใหญ่เพียงใด และต่อไปนี้เราจะไปดูการสรุปข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญที่สรุปข้อมูลการวิเคราะห์ว่าวิกฤตน้ำท่วมโลกนั้นกำลังใกล้เข้ามาถึงตัวเราแล้ว วันที่ 2 ธันวาคมที่ผ่านมาศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการวิจัยด้านสภาพอากาศแห่งชาติร่วมกับหน่วยงานวิจัยของมหาวิทยาลัยในอังกฤษได้เปิดเผยผลการวิจัยและวิเคราะห์ด้านสภาพภูมิอากาศโลกว่า ตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมาผืนน้ำแข็งของอาร์กติกขั้วโลกเหนือได้เกิดการละลายตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจนเมื่อไม่นานนี้ได้เข้าสู่ระดับวิกฤตที่ผืนน้ำแข็งรอบนอกของอาร์กติกได้ผ่านจุดที่ไม่ย้อนกลับไปเป็นผืนน้ำแข็งเหมือนเดิมอีกแล้ว และผืนน้ำแข็งของขั้วโลกใต้แอนตาร์กติกาก็เกิดการละลายตัวเพิ่มขึ้นเพราะกระแสน้ำอุ่นได้ไหลเข้าไปละลายใต้ล่างของผืนน้ำแข็งอยู่ตลอดซึ่งวิกฤตที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเพราะภาวะโลกร้อนเป็นสาเหตุ จนมาถึงล่าสุดนี้ทางผู้เชี่ยวชาญได้ตรวจพบวิกฤตในส่วนที่ 3 กำลังเกิดขึ้นและเป็นวิกฤตที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วเกินคาดคิด นั่นคือการละลายตัวของผืนน้ำแข็งกรีนแลนด์ที่เป็นผืนน้ำแข็งขนาดใหญ่ของเขตรอบนอกอาร์กติก โดยอัตราการละลายตัวของผืนน้ำแข็งกรีนแลนด์ในช่วงปีหลังๆมานี้ได้แซงหน้าอัตราการละลายตัวของอาร์กติกกับแอนตาร์กติกาไปแล้ว และตรวจสอบพบว่าผืนน้ำแข็งของกรีนแลนด์ในส่วนที่ละลายตัวเป็นลำธารน้ำไปแล้วนั้นได้ผ่านจุดที่ไม่ย้อนกลับมาเป็นน้ำแข็งแล้วเช่นกัน และเมื่อนำข้อมูลที่ตรวจสอบพบกับอัตราการละลายตัวของผืนน้ำแข็งกรีนแลนด์มาทำแบบแผนจำลองเพื่อการวิเคราะห์อย่างละเอียดนั้นจึงพบว่า ผืนน้ำแข็งของกรีนแลนด์จะละลายตัวหายไปจนหมดสิ้นก่อนอาร์กติกขั้วโลกเหนือและก่อนแอนตาร์กติกาขั้วโลกใต้ จึงสรุปผลว่าวิกฤตน้ำท่วมโลกที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในอีก 30 ปีข้างหน้านั้นจะไม่เป็นไปตามที่คาดการไว้เพราะวิกฤตที่เกิดขึ้นกับกรีนแลนด์จะทำให้เกิดวิกฤตน้ำท่วมโลกได้ภายในทศวรรษนี้หรือไม่เกินทศวรรษหน้าที่เกิดขึ้นเร็วกว่าที่คาดการไว้หลายเท่าโดยในเวลานั้นระดับน้ำทะเลทั่วโลกจะสูงเพิ่มขึ้นประมาณ 2 เมตรจากระดับน้ำทะเลปกติในเวลานี้ และเมื่อรวมกับปริมาณน้ำที่ละลายตัวจากผืนน้ำแข็งอาร์กติกกับแอนตาร์กติการะดับน้ำจะสูงเพิ่มขึ้นมากกว่า 2 เมตรขึ้นไปอีกที่ในส่วนที่เพิ่มขึ้นยังไม่สามารถคำนวณได้อย่างชัดเจนในเวลานี้เพราะอุณหภูมิของโลกที่ร้อนเพิ่มขึ้นตลอดคืออัตราเร่งของระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้น และมีการแจ้งเตือนจากทางผู้เชี่ยวชาญว่าภาวะโลกร้อนจากปรากฏการณ์เรือนกระจกในชั้นบรรยากาศของโลกนั้นไม่ใช่สิ่งที่หลายฝ่ายบนโลกจะนิ่งดูดายหรือมองข้ามไปโดยไม่มีการร่วมมือกันแก้ไขอย่างจริงจังภาวะโลกร้อนจะสร้างผลร้ายต่อมนุษยชาติในแบบเร่งทวีคูณ เพราะอุณหภูมิของโลกกำลังเพิ่มสูงขึ้นตลอดด้วยความร้อนของอากาศแทบไม่ได้หลุดรอดออกไปจากโลกเนื่องจากเรือนกระจกในชั้นบรรยากาศได้ปิดกั้นความร้อนไว้และสะท้อนความร้อนให้ย้อนกลับลงมาสู่พื้นโลก สิ่งที่เป็นดังนั้นจึงทำให้อุณหภูมิของโลกสูงเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ ผืนน้ำแข็งใดๆบนโลกจึงไม่สามารถคงอยู่อย่างถาวรได้ โดยกรีนแลนด์นั้นผืนน้ำแข็งอาจสูญหายไปต่อหน้าต่อตาเราได้ในทศวรรษนี้หรือทศวรรษหน้า และนั่นหมายความว่าน้ำทะเลจะเอ่อเข้าท่วมพื้นที่ตามชายฝั่งที่เป็นพื้นที่ระดับต่ำอย่างถาวร โดยการคาดการไว้เมื่อหลายปีก่อนนั้นที่คาดว่าอีกประมาณ 30 ปีข้างหน้าพื้นที่ต่ำบนโลกที่อยู่ใกล้ทะเลจะถูกน้ำทะเลท่วมมากเท่าใดนั้นต้องเพิ่มพื้นที่ที่จะถูกน้ำท่วมเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าตัวดังภาพที่เห็น ครับคุณผู้ชมเมื่อผู้เชี่ยวชาญด้านสภาพอากาศของโลกได้สรุปแน่นอนแล้วว่าวิกฤตน้ำท่วมโลกจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนเมื่อภาวะโลกร้อนยังคงอยู่กับโลกต่อไป จึงมีผู้สันทัดกรณีด้านสภาพอากาศบางคนถึงกับกล่าวว่าถึงเวลาที่มนุษยชาติบนโลกต้องเริ่มนับถอยหลังกันแล้วโดยเริ่มนับไปจนถึงเวลาที่จะเกิดวิกฤตน้ำท่วมโลกอย่างชัดเจนซึ่งจะเกิดขึ้นไวหรือช้านั้นตัวแปรสำคัญคือการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ขึ้นสู่อากาศครับ และถึงเวลานี้ผมไม่แปลกใจแล้วว่าทำไมเลขาธิการ UN สหประชาชาติจึงออกมาประกาศแจ้งเตือนภัยเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาครับ ศักดิ์ศิลารายงานข่าว